ทุกคนเชื่อไหมครับ GTA 3 60 MB มันจะเล่นได้จริงหรือเปล่า ถ้าใครเคยโหลดนะครับ ผมจะมาพิสูจน์ให้ดู ถ้าเกมในเครื่องผมเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ คนมันโหลดเยอะ เอาล่ะครับ ผมจะลองทดสอบจริงๆนะครับว่ามันเล่นได้จริงเปล่า ผมจะทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง โอเค มา มันต้องเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เปิดอันนี้ให้ออฟหมดให้เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะลองทำดูนะครับ ไปที่ ลาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวผมนับให้แน่ชัดอีกทีครับ นี่ครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมไม่เชื่อนะครับ ผมจะลองกดอีกทีหนึ่ง นี่ เป็นไงครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก็มาดูได้นะครับ